มารดาก็ทำให้ไม่ได้ บิดาก็ทำให้ไม่ได้ ญาติพี่น้องก็ทำให้ไม่ได้ แต่จิตที่ฝึกฝนไว้ชอบ ย่อมทำสิ่งนั้นให้ได้ และทำให้ได้อย่างประเสริฐด้วย พุทธวจนะ
การปฏิบัติธรรม เราต้องทำเอาเอง ใครก็ทำให้เราไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง ก็ทำให้กับเราไม่ได้ แม้แต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ทำให้กับเราไม่ได้ ท่านเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทาง บอกหนทางให้ เราเองจะต้องเป็นผู้เดินทาง บุคคลอื่นเนี่ย เป็นเพียงกัลยาณมิตร ให้คำแนะนำให้กำลังใจให้แง่คิด ส่วนการปฏิบัตินั้น เราต้องทำเอาเอง ใครทำใครได้ ใครดูใครเห็น ใครปฏิบัติใครเป็น จะว่าไปแล้วนี่ บางท่านอาจจะสงสัยว่า อันนี้เป็นการเห็นแก่ตัวหรือเปล่า การปฏิบัติธรรม เรามีข้อพิสูจน์ ต้องทำตัวเราก่อน เราจึงจะช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นได้ ถ้าเราทำไม่เป็นแล้วเนี่ย จะบอกให้ผู้อื่นเขาทำเป็นเนี่ยมันก็ยาก ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น จะไปช่วยคนตกน้ำได้อย่างไร เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งภายนอกมันอยู่ภายในจิตใจเรา อยู่ที่กายที่ใจเรานี่เอง ถ้าเราเข้าใจรู้จักวิธีการปฏิบัติ รู้จักช่วยตัวเราให้รอดแล้วแล้วก็ วิธีการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยไม่ยากแล้ว เพราะว่าเราเรียนรู้จากตัวของเรา เราก็จะเข้าใจผู้อื่น แล้วก็แนะนำได้ อย่างเช่นการปฏิบัติธรรม เราก็เริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละ ที่กายที่ใจของเรา ไม่ต้องไปที่ไหน สนามรบสนามการปฏิบัติธรรมเนี่ยที่กายที่ใจของเรา ที่รูปนามขันธ์ห้านี่แหละ ที่เราสมมุติว่าเป็นตัวเรา อย่างเช่น การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย คนทุกคนเนี่ยย่อม หลีกหนีไม่พ้น เรื่องความป่วยไข้ ที่ร่างกาย เป็นโรคอะไรก็ตาม จะรุนแรงร้ายแรงขนาดไหนก็ตาม เราอย่าเพิ่งปฏิเสธในสิ่งที่กำลังมีขึ้นกับตัวเรา เราฟังเรื่องการเจริญสติมามากแล้ว วันนี้เราลองมาใช้สติแก้ปัญหาชีวิตเราดูบ้างสิ มีอาวุธแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ยเกะกะ เรามีอาวุธคือสติ คือความรู้สึกตัวแล้วเนี่ย เราลองมาใช้กับชีวิตของเราดูสิ อย่างเช่นเวลาเรามีทุกขเวทนาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ย อย่าเพิ่งปฏิเสธ ตั้งสติให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา มันมีขึ้นจริงไหมไอ้ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันป่วยกายหรือป่วยใจ เราลองมีสติแยกแยะดูสิ ถ้าป่วยกายเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนมาก ปวดศีรษะปวดท้องปวดหลังปวดเข่า เป็นโรคร้ายแรง ที่หมอรักษาได้ก็ดี รักษาไม่ได้ก็ตาม ลองรู้ลงไปที่ตัวเราสิ แค่เรามีสติระลึกรู้เนี่ย จิตมันก็ได้พลังแล้วนะ ไอ้ที่ป่วยทั้งกายทั้งใจเนี่ย จิตมันก็จะหายป่วยได้เหมือนกันนะ การมีสติอย่างน้อยก็หารความเจ็บทุกขเวทนาร่างกายไปได้ครึ่งหนึ่งอะ รู้ครึ่งหนึ่งเจ็บครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะดีกว่าเจ็บทั้งร้อย ลองพิจารณาดูซิว่ากายเราเนี่ยมันเจ็บป่วยจริงหรือเปล่า ด้วยอาศัยสติอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ย ก็ต้องขอบคุณกันนะความเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างน้อยเราจะได้มีสติรู้ว่าอ๋อนี่ เพราะว่าเราใช้ร่างกายไม่ถูกต้อง มันจึงมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา อาจจะ ทานอาหาร ไม่ถูกต้อง ทานอาหารที่ไม่มีคุณภาพ โรคร้ายจึงเกิดขึ้นในกายเรา หรือเราอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานมากจนเกินไป ใช้ร่างกายมากจนเกินไป โดยที่ไม่ให้พักผ่อน ร่างกายก็เป็นทุกข์ได้เหมือนกันนะ หรือบางทีเรา ทานอาหารดีแล้วพักผ่อนก็เพียงพอบางทีอาจจะเกินประมาณก็ได้ซ้ำไป แต่ทำไมจึงมีโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าอยู่ที่กายเรา บางทีมันอาจจะเกิดจากว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายก็ได้ อาจจะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวไปมา สุขภาพร่างกายจึงไม่ค่อยดี อ้วนไปบ้างอ่อนแรงไปบ้าง อันนี้เราอาศัยสติพิจารณาสักหน่อยว่าสาเหตุมันมาอย่างไรเราจึงเป็นอย่างนี้ เราได้รู้จักตัวเรา รู้จักแก้ไข ที่ตัวเรา อันนี้มันได้ปัญญาแล้วนะ บางทีมันต้องใช้ความคิด ช่วยแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าเราจะรู้แล้วก็ทิ้งรู้แล้วก็ปล่อย มันไม่ใช่ปล่อยวางมาปล่อยทิ้ง ถ้าไม่อยู่ในวิสัยที่จะแก้ปัญหาได้แล้วก็ต้องแก้ปัญหาก่อน รู้แล้วก็แก้ปัญหา ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็เป็นไปอย่างหนึ่งก็รู้จักปล่อยวาง ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไขไปตามหน้าที่ตามกำลังที่เราจะแก้ไขได้นะ เราจะเริ่มเข้าใจเรื่องของกาย ดีแล้วที่เขาให้เราเห็นอาการของเขาเราจะได้แก้ไข ทุกครั้งที่เราแก้ไขกายได้เนี่ย เราจะสบายใจ เราจะไม่เป็นทุกข์ แถมจะมีความสุขด้วย ส่วนเรื่องของจิตใจเนี่ยจิตใจนี่ก็สำคัญ ความเจ็บไข้ได้ป่วยทางใจนี่มันร้ายแรงกว่าเรื่องของร่างกาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในทางจิต รุนแรงกว่า ทุกข์ที่เกิดจากทางด้านร่างกาย ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเราทำใจได้นี่โอ้ทุกข์นี่แทบจะหมดไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นจิตจึงสำคัญกว่า ถ้าจิตดีแล้วเนี่ยมันจะดูแลกายได้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเจ็บไข้ทางด้านจิตใจ ก็เรียกป่วยใจอ่ะ บางทีร่างกายไม่ป่วยหรอกร่างกายสบายดีแข็งแรง แต่ป่วยใจเนี่ยโอ้ รุนแรงมาก ทุกข์ไม่เลิก อย่าปล่อยให้จิตใจเราต้องเลื่อนลอยไปตามอารมณ์ที่มันทำให้เราต้องเป็นทุกข์นะ อย่าลืมเรียกสติ ผมมักจะเรียกว่าพระสติเรียกสติกลับคืนมา ให้รู้สึกตัวซะก่อน อย่าเพิ่ง มัวแต่กลนทุกข์กลนเศร้า จิตใจเลื่อนลอยไป มันช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก อาการที่ทุกข์ที่เศร้าแบบนั้นมีแต่จะซ้ำเติมให้จิตใจเราเนี่ยเป็นทุกข์มากขึ้นอีก ตั้งสติให้ได้ เราเนี่ยเป็นทุกข์อย่างนี้เนาะ มันเริ่มมีสติแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีความคิดที่ดีๆนะ สติเนี่ยไม่ใช่ว่ารู้แล้วก็ปล่อยอย่างเดียวนะถ้าเป็นสติปัญญาสัมปชัญญะแล้วก็ มันจะมีวิธีการแก้ไขอยู่ในตัว เห็นทุกข์แล้วก็เห็นทางดับทุกข์ไปในตัวด้วย เราจะเริ่มเข้าใจอ๋อนี่ ที่เรามีความทุกข์ใจอย่างนี้นะ เป็นเพราะว่าเรามีตัณหามากนะ มีความยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองสังเกตดูดิ ทุกข์ใจนี่ไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก มันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างน้อยก็ อยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ ไม่ได้อย่างใจแล้วก็เป็นทุกข์ อยากเป็น อยากเป็นคนดีอยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นเหมือนคนนู้นคนนี้นี่ถ้าไม่ได้อย่างใจอยากแล้วก็ใจก็เป็นทุกข์ แล้วจิตก็คิดฟุ้งซ่าน เพราะความอยากของเราเนี่ย ไปยึดมั่นถือมั่นในความอยากด้วย เรียกว่าใช้สมองเปลืองใช้ความคิดเปลือง จิตจึงต้องเป็นทุกข์ คนเราเป็นทุกข์เนี่ยนอกจากจะยึดมั่นถือมั่นแล้ว ยังใช้สมองเปลืองคือคิดเยอะ คิดข้ามวันข้ามคืนเนี่ยทุกข์ใจมาลุมเล้ามันน้ำที่มันกำลังค่อยๆไหลท่วมมาทีละน้อยทีละน้อย มาจากอุตรดิตถ์มาท่วมสุโขทัยต่อมาจะไหลลงมาที่พิจิตรเดี๋ยวก็ถึงนครสวรรค์ถึงกรุงเทพออกปากอ่าวทะเลเลย ค่อยๆซึมมาเรื่อยๆเพราะน้ำเนี่ยมันไหลไม่หยุด ความคิดเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าคิดไม่หยุดคิดไม่เลิกแล้วก็ มีโอกาสพ่วงทับจิตใจได้นะ ไม่เป็นไรเรามีสติเป็นเครื่องป้องกันน้ำไม่ไหลบ่าท่วมทับจิตใจได้ สตินี่แหละ กั้นกระแสอารมณ์ที่จะกระทบใจได้ เรามีสติสักหน่อย อ๋อนี่เราเป็นทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่นนะ เราต้องรู้จักปล่อยวาง อย่าใช้สมองเปลืองใช้ความคิดเปลือง ให้รู้เนื้อรู้ตัวเสียบ้าง ทุกทางใจเนี่ยแก้ไขด้วยการเจริญสติด้วยการปฏิบัติธรรม อยู่กับปัจจุบันเข้าไว้ ถ้าสติไม่มาก็ตบมือ เรียกสติกลับขึ้นมาอยู่ที่กายเคลื่อนไหว ดูลมหายใจลึกๆหายใจเข้าหายใจออก เจตนารู้ลงไปที่ลมหายใจสักสองสามครั้งเนี่ย พระสติก็มาช่วยเราแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าทุกกาย เราก็แก้ปัญหาไปตามหน้าที่ด้วยสติ ทุกใจทุกในทางจิตใจ เราก็แก้ปัญหาด้วยสติ เราต้องทำตัวของเราเอง อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมได้แล้วเนี่ย แก้ปัญหาตัวเราได้แล้วเนี่ย เราไปบอกใครก็ได้ บอกคนใกล้ตัวก็ได้ บอกสามีเราภรรยาเราลูกเรา หรือคนที่เรารัก เราสามารถแนะนำ แล้วก็สอนเขาได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจว่า เราเนี่ยแก้ไขตัวเองไม่ได้ แล้วเราจะแก้ไขคนอื่นได้อย่างไร อันนี้ไม่เป็นไรหรอก เราฝึกตัวเราเองมากๆฝึกเจริญสติ ในปัจจุบันนี่แหละ อย่างน้อยเราก็ต้องมีความอดทนกับอารมณ์ ความขยันยังไม่เพียงพอนะ ต้องอดทนด้วย ขยันแล้วก็อดทน มีศรัทธา การปฏิบัติในตัวเราก็จะดีขึ้น ทำตัวอย่างให้เขาดู อยู่ให้เขาเห็นเย็นให้เขาสัมผัส บางทีอาศัยความอดทนนี่ช่วยได้นะ อย่างสมมุติว่า เวลาที่เรา ถูกติฉินนินทา หรือถูกใส่ร้าย การนินทาว่าร้ายเราจะเป็นทุกข์มาก แล้วเขาว่าไม่ตรงที่เราเป็นซะด้วย เขาดูเราผิด นินทาเราใส่ร้ายเรา อันนี้ไม่เป็นไร เราพิสูจน์เลยเราใช้สติอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ดูซิว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงไหม ถ้าเขานินทา ว่ากล่าวเราหรือใส่ร้ายเราถ้าไม่จริงเนี่ยเราก็เฉยได้เป็นปกติได้ ถ้าเรื่องที่เขาพูดเขานินทาเนี่ยมันเป็นจริงแล้วก็ มีสติอ๋อนี่เราเป็นอย่างเขาจริงๆนะเป็นดังที่เขาว่าจริงๆไม่ต้องเป็นทุกข์ เขาพูดจริงแล้วไม่เป็นไรแล้วดีแล้วขอบคุณเขา เราจะได้ระวังตัวเรา การที่เข้ามานินทาว่าร้ายเราหรือใส่ร้ายเราเนี่ย มันช่วยทำให้เรามีสตินะ สังเกตดูตัวเราเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นจริงที่เขาว่าเราก็เฉยได้ ถ้าเป็นจริงอย่างที่ว่าก็ขอบคุณเขาเขาพูดถูกต้องแล้วใช่ไหมเราจะเริ่มมารู้จักดูตัวเราแล้ว จะได้แก้ไขตัวเรา หรือถ้าหากว่า การที่เขานินทาเรา ว่าร้ายเราใส่ร้ายเราเนี่ย ถ้าทำให้เขามีความสุขแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่า ทำบุญในส่วนนั้นไปเลยทำให้เขามีความสุขช่วยเขาในทางอ้อมเลย ถ้าเขาตำหนิติเตียนเราถ้าเขามีความสุขแล้วก็ ปล่อยครับ เนี่ยเราได้ทำบุญเลยนะ ถ้ามีโอกาสชี้แจงก็ชี้แจงไปถ้าไม่มีโอกาสก็อ๋อดีแล้วล่ะเขาจะได้คลายเครียดเขาซะบ้าง ช่วยใจเราให้มีความสุขได้เหมือนกันนะ และสิ่งสำคัญก็คือ สิ่งที่เขาตำหนิติเตียนเราหรือนินทาเราเนี่ย เขามาสอบอารมณ์เรานะ ว่าจิตใจเราเนี่ยจะมั่นคงแค่ไหน หวั่นไหวหรือไม่กับเสียงนินทาที่เป็นเสียงเหมือนลมผ่านหู ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราจะหวั่นไหวกับสิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าไม่หวั่นไหวแล้วก็สติเราก็ผ่าน ถ้าหวั่นไหวเราก็รู้อ๋อนี่เราหวั่นไหวนะ เราก็ผ่านอีกผ่านด้วยสติ เป็นทางผ่านนี่แหละเป็นการวัดจิตใจของเราเลย ว่าเรามีสติมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีสติน้อยก็หวั่นไหวบ้าง ถ้าขาดสตินี่หวั่นไหวเต็มร้อยเลย ถ้ามีสติ ทุกอย่าง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นของเกิดเกิดดับดับ เรามีแต่ประโยชน์ส่วนเดียว เราทำเพียงแค่นี้ ทำตัวเราให้เป็นปกติ แล้วคนรอบข้างเห็นเราเป็นปกติเนี่ยโอ้โหเขาจะทึ่งในตัวเรานะ จะเห็นความสำคัญของตัวเรามากขึ้น บางทีเราไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกแล้ว เรามีความเป็นปกติเขาเห็น ปกติกาย คือไม่เบียดเบียนใคร ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรา นี่ปกติของกาย ปกติของจิต คือไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆเพราะรู้เท่าทัน มีสติมีสมาธิรู้เท่าทันกายรู้เท่าทันจิต แล้วก็รู้จักปล่อยวางอันนี้คือเป็นปัญญา เราทำเพียงแค่นี้ ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนมาก และคนรอบข้างก็จะเริ่มศรัทธา การปฏิบัติธรรมเนี่ย สำคัญที่ตัวปฏิบัติ ไม่สำคัญที่ความรู้ ร้อยรู้หมื่นรู้ ก็ไม่สู้หนึ่งธรรมนะ หนึ่งทอสระอำธรรม รู้มากขนาดไหนก็ตามถ้ายังทำไม่ได้นี่ถือว่าไม่รู้นะ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมต้องทำตัวของเรา ทำให้เป็น ทำให้ชำนาญและสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องประกาศตัวเราว่า โอ้นี่ คนทำได้มันก็มี แล้วเราเองก็ทำได้ด้วย